ครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ชลบุรีเหมือนเพื่อนเพื่อนชวนมา กินซอยจุเขาชื่ออะไรนะท็อป ไอ้บ่าวท็อปสุรินทร์เออเขาชวนมากินซอยจุนี่ ไม่ธรรมดาคนนี้ นี่มาแล้ว โอ้ตอนนี้ก็มี เดี๋ยวให้ดูโอ้ยผักเตรียมพร้อม นี่โอ้เนื้อสดๆเนี่ยซื้อซื้อซื้อที่ตลาดไหนนี่
ต้องจอมครับ
โอ้ยช่องโยมไปทำไมเท่านู้นอ่ะเร่ง ไอ้อันนี้อันนี้หูย่างเสือ ช่ำๆเลย
นี่ครับ
อืม เดี๋ยว ค่อยมาซอยจุซอยอะไรกินกันเดี๋ยว
อยู่
ถ่ายถ่ายดูเนาะฮ่าฮ่า
สองคนเลยเปาเลย
โอเคโอเคงั้นไปก่อนเดี๋ยวไปกินซอยจุเลยดีกว่าอืม โอ้ ปาดตับโชว์นะ
เดี๋ยวก่อน
นี่ครับมือมือซอยมือซอย มือซอยอันนี้ตับ นี่ นี่เฮ้ย
นี่
อันนี้ ก่อนก่อนบ่าวท็อปเขาจัดให้ไง อืม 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 เจอเลเวล ไอ้ช่องนั้นไง อืม ก็ เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะ เออ เปิดถ่ายยังวะถ่ายยังวะ อันนี้ เนื้อเนื้อ สุดยอดแล้ววันนี้มีมายองคุงมาด้วยนะ แต่มันไม่ทันหรอกเรา มาช้าเนาะ ตอนแรกตอนแรกผมจะไปซื้อเนื้อของเขาอะไปถ่ายตรงนี้ซื้อเนื้ออะไรเงี้ย แต่ทีนี้ <laughs> แต่ทีนี้
ตื่นสายตื่นสายเลย
ซ้าย <laughs> จนเขาโทรตามเนาะ บ่าวท็อปเขาโทรตามมา อันนี้ อาที่มานี่ ก็ไปติดตามช่องเขาได้ ท็อปบ่าวสุรินทร์ไงเออ
นี่บ่าวท็อปสุรินทร์
บ่าวท็อปสุรินทร์
ไม่ใช่เปาสุรินทร์นะ เปาบ่าวสุรินทร์
เอาท็อปบ่าวสุรินทร์เนอะท็อปบ่าวสุรินทร์
บ่าวท็อปสุรินทร์
ไอ้บ้า เล่นไปเรื่อยเปื่อยเล่นเหมือนคนเมา
บ่าวเหรอไอ้นี่ก็กวนแก๊งเดียวกันเนี่ยครับก็มาเจอกันในโลกโซโซเชียล เขา ไม่พาดพิงไม่ไม่ไม่พาดพิงถึงบุคคลที่สามหรอก
อ่า
เขาเป็นเพื่อนกับเฉินเฉินเฉินแบแบกริว ที่ที่เขาจะบอกเฮ้ยสวัสดีแม่สาวด้วยอะไรเงี้ยเออ
เออ นี่ก็หมู
อืม
ไม่เคยเจอกันเลยเนี่ยเจอตัวจริงกัน
อืม
ครั้งแรกเลยเนี่ย
ใช่ตัวเป็นๆด้วยอ๋อฮะชนชนก่อนนี่
เป็น
ก็ นั่นแหละ <coughs> เอาแบบมุมกว้างๆอย่างนี้แหละ อันนี้อันนี้เขาจะทำไหม
เนี่ย ทำนี่ก็ได้
ทำซูชิถ่ายแล้วครับ
นี่เห็นซูชิ
อ๋อ ซูชิซูชิอายก อ๋อ ไหนล่ะอืม
นี่ครับ
อ๋อ ปึ๊บคอมครับอ๋อไม่ใช่ใช่ไหม นึกว่าจะทำให้ผม
อ่ะลองก่อนลองก่อน
เอา เอาเอา อืม ผมอำลำ
อืม
ให้น้ำน้ำจิ้มน้ำจิ้มเป็นไงน้ำจิ้ม
โอเคเดี๋ยวเรา
เออ
โอเคเราทำอ่ะเราก็โอเคดิ
ผม
ก็ เรา ให้ใครถามใครกันเนี่ยใครวนถามกันเนี่ยวะ
เออ เออ เออจะได้เมคคนดูไงผมทำน้ำจิ้มรออันนี้อันนี้อันนี้เนื้อเนื้อ
เอา
แต่ก่อนเนี่ยผมผมไม่ค่อยกินเพราะว่าผมคล้องพระพิฆเนศ แต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนอันนี้ อันนี้มันจะรสชาติเป็นยังไงเนี่ย
อืม
กึบกึบบ่
กึดกึดอ่ะ
ผมผมผมก็ผ่านหน้านี้
เนี่ย อันนี้ได้อยู่เนี่ย
อืมเฮ้ยไม่เอา เฮ้ยมันต้องมันต้องเปิดโลกเนาะอืม
เออเปิดโลกดิ
ปึ๊บห่อเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็
แล้วก็ทำให้มันเอออย่างงี้ให้มัน
อืม ก็น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
หนึ่ง ลึบนี่
อืมนี่แหละ
ยัดไปเลย
คลิปนี้ก็ เอา เอาง่ายๆอ่ะ
อืม
กว่าจะเสร็จก็อีกนานนะเพราะว่าผมตัดในคอมแต่ว่าผมเริ่มเป็นแล้วในคอมเดี๋ยวเดี๋ยว แต่ว่ายังมาติดช่วงเพลงติดลิขสิทธิ์อยู่มันไม่เหมือนในไอ้นี่ ไม่เหมือนในโทรศัพท์มันมันเป็นแอปที่แบบเสียตังค์แล้วมันมีเสียงพวกซาวอะไรให้เลยเอา จวด
แล้ว
อืม
อืม ได้เหรอ
อืม ได้ นั่นแหละ คลิปนี้ไม่มีอะไรเดี๋ยว
เจอกันคลิปต่อไป
เนี่ย ผมสั่งซื้อไมค์อยู่เพราะว่า เดี๋ยวกินกินก่อนกินก่อน
มาแล้วมายองมาแล้ว มายองมาแล้ว
เขายังไม่ลงมานะเขากำลังเคลียร์กับเมียเขาอยู่เลยนะ อ่ะรอลงมาเอาเอาเปิดตัวก่อนสวัสดีครับมายองคุงคนนะ
ผมกลัวเลย
โอ้ยจะเล่นอะไรนี่เมื่อยแล้ว
สวัสดีครับผมมายองคุงครับผม
เอ้ย
วันนี้ผมอยู่ที่บ้าน นายเจ้าของเป็น
เสียท็อปเสียท็อป
บ้านเปาครับ
บาวบาวบาวท็อปบาวท็อปบาวท็อปสเรนบาวท็อปสริน เอากันเอาเปิดเปิดตัวช่องไหนช่องไหนมามายองนะ
เอาไหน
อันนี้ถ่ายยังอันนี้ถ่ายยัง
ไปแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวมาอยู่ข้างนอก
เอา โอ้
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มาก่อนให้มาก่อน
ยังไม่ถามเลยชื่อช่องอะไรนะช่องช่องอ่ะ
ชื่อช่อง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเปิดตัวเอ้ยทำให้น้องอ่ะอยู่ช่องอะไรเดี๋ยวให้เปิดตัวก่อนอย่าไปแกล้ง
เออ ทำ เออ
เอายังเอายัง สวัสดีครับผมมายองคุงครับผม
นี่
ฝากติดตาม อ่าช่อง YouTube ช่อง YouTube แล้วก็เพจนะครับทาง
เออ
ทางอะไร
เอาไอ้ที่ว่า
ช่อง YouTube นะครับสวัสดีครับผมมายองคุงนะครับเป็นภาษาไทยนะครับ
ไอ้ ไม่ ไม่เอาติด ไม่เอาติดตามไอ้ตอนนั้นไอ้ที่ว่าไปขึ้นโรงพักอะไรเรื่องผู้หญิงอ่ะอยากอยากฟังเรื่องนั้นมากกว่า
อะไร อืม
จริงไหมจริงไหม
คุยไม่ได้ผม
จริงไหม
คุยไม่ได้ไอ้เรื่องนี้เก็บไว้เป็นความลับ
จริง เอาเอาเดี๋ยวก็ฟ้องอ่าเอา
เอ้
เฮ้
ยกินไม่เป็น
เอา เอา
ยหยด
ผมไม่กิน
เอา
จะกินหรือไม่กิน
ผมไม่กิน
เอากินดิ
เอา
ผมไม่กิน
มาถึงแล้วเอาคำหนึ่ง
เอา เอา
เอาสวัสดีครับ
เอาไง
กินไหมนี่สรุป
เอาเร็วมันหยดด้วยน่ะ
กินเป็นไหมเนี่ย
ผมไม่กินปุ๊บใครเขากินเนื้อดิบไม่กิน
อ๋อแต่ว่า
เออ
อู้
กินสรุปกินหรือไม่กิน
มันกินนะ
เห็นไหมไอ้เหี้ยไปทำคลิป
เอา
เออ
เอาดิ
มันจะได้ปิดคลิปไหมเนี่ยวันนี้
เออ
อ่า
งัด
งัด
เอาเลยบอก
อืมเอา
หยด เออ
ตับตับ
ลองดูฝีมือพี่
ตับ ตับน้ำจิ้มพี่ทำนะน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มเป็นไง
โอเคเราทำอ่ะ
โอ้ แซ่บ
อืม
ไปเถอะกลับบ้านไปเถอะ
เอาเลยเหรอ
กูเริ่มรำคาญแล้ว เอาก็กินดิ
เอายัดเลย
อืมโอ้
เอาอีกพอไม่พอไอ้เหี้ยไม่พอไม่พูด
ไอ้เหี้ยคนเดียวน้ำจิ้ม น้ำจิ้มหมดครึ่งจานอ่ะ อ่า
นะ
เอาเอาทำเสียงเหมือนเฉยนะเฮ้ยสวัสดีผมตอนนี้ผมอยู่กับเบกริวเขมร
โอ้ให้ตายสิแม่สาวน้อย
เอ้ย
ขณะนี้เราอยู่จุดศูนย์กลางของเปลือกโลกนั่นเอง
อืม
และให้ตายสิ
เออ
อันนี้มันเนื้ออะไรเนี่ย
โอ้ให้ตายอันนี้มันเนื้อไฮยีน่าแถวแถวบ้านเรียกเนื้อหมา
เออ โอ้ ให้ตายสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่นะเป็นเนื้อวัวเนื้อวัว
โอ้
เนื้อวัวครับเนื้อวัว
โอ้ให้ตายสิเดี๋ยวฉันจะลองกินให้ดู
เอาโอ้
น่าจะรสชาติน่าจะ
โอ้แม่สาวน้อย
ดูหน้าแล้วมันจะแย่มากเลยอ่ะ
อันนี้อันนี้ อันนี้ อันนี้ อะไรเสือเสือไหมนะฮะไม่ไม่ใช่ก็ทำมีสโมกเลย
ปึ๊บ
อืม
เป็นไง
อืม
อืม
ครับผมก็น่าจะคลิป
อ่า
คลิปน่าจะยาวไปแล้วเนาะก็ก็ฝากติดตามช่องช่องอะไรนะ
เบา ต้องเบาท็อปสุรินทร์ครับผม
บ่าวท็อปบ่าวท็อปสุรินทร์แล้วก็
ครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมมายังคุ้งครับ
อ่า
แล้วก็ช่องผมก็นั่นแหละเปลี่ยนชื่อช่องมาสามสี่ช่องแล้ว
มันน้อยไปก็ว่าแม่งแปดช่องแม่งแปดช่องแล้ว
ก็ก็
แปดแปดชื่อแล้ว
ก็เหมือนละคลิปนี้ก็นั่นแหละขอจบคลิปไปก่อนเดี๋ยวไปจวดกันต่อ
อ่า
โอเคโอเค
โอเคสวัสดีครับ
ถ้าชวนน่ะไปหมด
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ